โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ แน่จริงไม่ให้หิมะตกไปเลยล่ะ โอ๊ยร้อนร้อนร้อน เฮ้ยจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
อะไรอีกอ่ะ
ทุบแบบนี้กระเบื้องมันจะแน่นได้ยังไง กระเบื้องมันเป็นญาติเธอเหรอถึงกลัวมันเจ็บ
อ้าว อ้าว หาเรื่องกันเหรอ
ถ้าส่งงานไม่ทันแล้วโดนหักเงินนะฉันจะให้คุณบีมหักเงินแก
แกไม่ใช่หัวหน้างานนะ
แล้วทำไม นี่อยู่ในร่มทำไมไม่ถอดหมวก
ไม่เอา ไม่ถอด ไม่ชอบ
ถอดเดี๋ยวนี้
ไม่ถอด
อ้าวเอาเอาทะเลาะกันอีกแล้ว เดี๋ยวก็จับแต่งงานกันทั้งคู่เลยนี่
ไม่มีทางหรอกลุงผมไม่ชอบคนแห้งๆ
ฉันก็ไม่เอาหรอก หุ่นบานๆแบบนี้ไม่ใช่สเปคฉัน
เธอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
ใจเย็นดิ หยกเขาเพิ่งมาทำงานได้แค่วันเดียวจะอะไรกันนักกันหนา
แต่มันทำงานก่อสร้างไม่เป็นก็ไม่น่าจะมาสมัคร
เดี๋ยว ถ้าฉันมีทางเลือก ฉันไม่เลือกเดินทางนี้หรอกนะ เพราะฉันทำไม่เป็น แต่นี่มันไม่มี
เดี๋ยว
ครับลุง
หยกเขาพูดถูกนะ อย่าไปดูถูกด้อยค่าคนอื่น ในวันเริ่มแรกของเขา เพราะเราไม่รู้หรอกว่า อนาคตเขาอาจจะเก่งในงานด้านนี้ก็ได้ เหมือนอย่างลุง มาใหม่ๆ ลุงก็ทำงานไม่เป็น แต่ตอนนี้ลุงก็ได้เป็นหัวหน้างาน
ครับลุง หยก ขอโทษนะ
อืม ไม่เป็นไรอโหสิให้
แหมเอาใหญ่แล้วเอาใหญ่
เดี๋ยวใจเย็นดิชอบเขาเหรอ
บ้า
อะไรกันเนี่ย
คุณบีม
สวัสดีครับคุณบีม
ไหว้คุณแม่ฉันด้วย
สวัสดีครับ
งานไม่เสร็จมายืนอู้กันอยู่ได้ ใครเป็นหัวหน้างาน
ผมครับ
คุณแม่คะ ระวังนะคะ คุณลุงคนนี้เขามาจากสำนักงานใหญ่
ไม่ต้องไปสนใจมัน คนงานยังไงมันก็เป็นคนงาน ออกมานี่สิ
ครับ
แกรู้ใช่ไหมว่าลูกสาวของฉันกำลังจะสร้างผลงาน ปูทางไปสู่ตำแหน่งผู้จัดการ โดยที่มีฉันคอยเป็นพี่เลี้ยงให้
ผมทราบครับว่าบริษัทกำลังจะมีการแต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่ แต่ผมไม่ทราบว่าคนนอกจะมีสิทธิ์เข้ามาวุ่นวายในนี้ได้ด้วยหรือเปล่า
ลุง นี่แม่ฉันนะ
น้อยกำแหงถ้างานไม่เสร็จตามกำหนดลูกสาวฉันก็ไม่มีผลงาน แล้วถ้าไม่มีผลงานเขาจะเป็นผู้จัดการได้ยังไง
ลุง งานจะเสร็จเมื่อไหร่
น่าจะตามกำหนดในสัญญาครับ
แล้วถ้าไม่เสร็จล่ะ แกรับผิดชอบยังไง
น่าจะเสร็จทันอยู่แล้วครับ
ฉันถามว่าถ้าไม่เสร็จแกจะรับผิดชอบยังไง โห นี่เหรอห้องผู้จัดการทำไมมันหรูหราอลังการขนาดนี้
ใช่ค่ะคุณแม่ ถ้าหนูได้เป็นผู้จัดการ หนูก็จะได้มาอยู่ห้องนี้แหละค่ะ
หนูได้เป็นอยู่แล้วล่ะลูกจำคำแม่ไว้นะ ถ้าเราอยากสูงเราต้องเขย่งแต่ถ้าเราไม่มีกำลังเขย่ง เราต้องกดคนอื่นให้มันต่ำกว่าเรา
ค่ะคุณแม่ เอ๊ะ แล้วถ้า เราไม่มีกำลังกดมันล่ะคะ จะทำยังไงเหรอคะคุณแม่
ไม่ยากหรอกลูกปากเป็นเอกเลขเป็นโท ใช้วาจาถมถุยดูถูกถากถาง ด้อยค่ามันให้ต่ำ แค่นี้เราก็ดูสูงกว่ามันแล้วลูก
ค่ะคุณแม่
นี่เหรอว่าที่ผู้จัดการคนใหม่ สาธุขออย่าให้ได้เป็นผู้จัดการเลยเถอะ
ขยันกันจังเลยนะคะ พักเที่ยงมีอะไรกินหรือยังเอ่ย
เอ้าคุณออม
คุณน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อเที่ยงว่าจะไปซื้อส้มตำมากินนะครับ
อ๋อ นี่ ฉันมีปลากระป๋องมาให้ พอดีฉันจะไปต้มกินกับมาม่า แบ่งกันนะ
ขอบคุณครับคุณออม
อ่ะ สู้ๆนะทุกคน จำไว้ว่าพวกคุณคือแรงงานที่บริษัทต้องการ ฉันขึ้นไปทำงานก่อนนะ
ต้องคนนี้สิ คือผู้จัดการที่เราต้องการ
ล้างมือหรือยัง
เฮ้ย
เชื้อโรคมันเยอะรู้ไหม
นี่เธอเป็นเมียฉันเหรอ ถึงได้มาจู้จี้แบบนี้
ก็มันกินรวมก็ต้องสะอาดหน่อยสิ
หอมมาก ทันไหมเนี่ย
อ้าวคุณออม
ขอแจมด้วยนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
อะไรเหรอครับคุณออม
มาม่าจะได้เอามาซดน้ำกัน
ดีเลยครับ
นี่ครับคุณออม
เอาจานมาค่ะเดี๋ยวตักมาม่าให้
ขอบคุณครับคุณออม ขอบคุณนะคุณออม
เออบีม
คะคุณแม่
ผู้หญิงชื่อออมขี้เหร่ขี้เหร่คนนั้นน่ะเหรอที่จะมาเป็นคู่แข่งของหนู
ใช่ค่ะคุณแม่
หนูไม่ต้องกังวลไปนะลูก แม่ดูราศีบนหน้ามันแล้วไม่ได้เป็นผู้จัดการแน่นอนลูก
หรอคะคุณแม่ คุณชัชวาน ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณชัชวาน อะไรนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่
อะไรลูก
คุณชัชวานกำลังจะเข้ามาแถมยังบอกอีกว่า CEO คนใหม่จะเข้ามาเลือกผู้จัดการด้วยตัวท่านเองด้วย
ฮะจริงเหรอลูก
จริงค่ะไปค่ะไปค่ะเร็วๆค่ะคุณแม่
ไปไปไป
อุ๊ย
มือชนกันแบบนี้สงสัยจะมีคนมาครับ
จะมีคนมาเหรอใครจะมา
หยุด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 เลยไม่ต้องกิน
ทำไมเหรอคะนี่มันพักเที่ยง ทำไมคนงานถึงจะกินข้าวไม่ได้คะ
เธอไม่รู้อะไรเธอก็หุบปากไปออกคุณชัชวานกำลังจะเข้ามาแล้วถ้าเขามาเห็นสภาพแบบนี้ เธอคิดว่าเขาจะว่ายังไง
เขาไม่ว่ายังไงหรอกบี เพราะมันเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์
นั่นไง แม่บอกแล้วว่ามันเป็นผู้จัดการไม่ได้ จำใส่กะลาหัวเธอไว้ด้วยนะ การเป็นหัวหน้าคนต้องกดลูกน้องให้อยู่ ไม่สั่งให้นั่งก็ห้ามนั่ง ไม่สั่งให้กินหน้าไหนก็ห้ามกิน
การเป็นหัวหน้าคนมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะครับมันต้องมีพระเดชและพระคุณ
ท่านแน่ กล้าสั่งสอนฉันเหรอ ดี งั้นฉันจะทำพระเดชให้แกดู นี่ไม่ต้องเก่ง เป็นไงลูกฝีมือแม่
สุดยอดค่ะคุณแม่
เสียงอะไรดังไปถึงข้างนอกเลย
คุณชัชวาลสวัสดีค่ะ
สวยๆลูกว่าสวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่าน CEO
CEO
ลุงหัวหน้าช่างเนี่ยนะ ไม่ใช่ลุงหัวหน้าช่าง
สวัสดีครับท่าน ท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานนี้
เป็นไปได้ยังไง
คุณแม่ทำไงดีคะ
เฉยๆไว้ก่อนลูก
คุณหยก นี่คุณเป็น CEO เหรอครับ ผมขอโทษนะครับ ขอโทษ
ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือหรอก ฉันต้องการคัดเลือกผู้จัดการด้วยตัวฉันเอง ฉันก็เลยต้องปลอมตัวมา
แล้วไม่ทราบว่า ท่านได้เลือกผู้จัดการหรือยังครับ
เลือกแล้ว และคนที่ฉันเลือกก็คือ คุณออมสิน
ขอบคุณค่ะ ท่าน CEO
ได้ยังไงล่ะคะ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะคะ
ไม่ยุติธรรมเหรอ ได้ งั้นฉันเอาแบบประชาธิปไตยนะ ใครต้องการให้คุณบีมเป็นผู้จัดการยกมือขึ้น ไม่มี
คุณแม่
ใจเย็นลูก มันก็น่าจะไม่มีใครโหวตให้
ใครต้องการให้คุณออมสินเป็นผู้จัดการบ้างยกมือขึ้น มติเป็นเอกฉันท์คุณออมสินเป็นผู้จัดการ คุณชัชวาล
ครับ
ไล่คุณบีมออกไปด้วยนะ
ได้ครับ
ลูกฉันผิดอะไร ไล่ออกสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ ฉันฟ้องกรมแรงงานได้เลยนะ
ผิดอะไรงั้นเหรอ พาคนนอกเข้ามาวุ่นวายทำความเสียหายให้กับบริษัท นี่เหรอไม่ผิด ไล่ออกไป
ครับผม
คุณแม่ไหนคุณแม่บอกว่ากดพวกมันให้ต่ำแล้วเราจะอยู่สูงยังไงล่ะคะ นี่คุณแม่ทำให้หนูตกงานนะคะ
แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ
คุณแม่นะคุณแม่
แม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
จงอยู่สูงด้วยลำแข้งและความพยายามของเรา ไม่ใช่กดคนอื่นให้ต่ำและจงภูมิใจในตัวเองด้วยการสร้างคุณค่า ไม่ใช่ใช้วาจาดูถูกด้อยค่าผู้อื่น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที